ท่านที่ใช้ Windows 7 และเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนตัว เวลาที่เปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีหน้า Log On จะต้องใส่รหัสผ่านก่อนถึงจะเปิดไปที่หน้า Desktop ได้ หากคุณต้องการจะให้เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วก็เปิดไปที่หน้า Desktop เลย โดยไม่ต้องแสดงหน้า Log On ให้ทำดังนี้ คลิกไปที่เมนู Start ในช่อง Search Program and File ให้พิมพ์คำว่า N E T P L W I Z แล้วก็คลิกไปที่ NetPLWiz จากนั้นให้ไปยกเลิกเครื่องหมายถูกหน้า User must enter a username and password แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นให้ป้อนรหัสผ่านที่คุณได้ป้อนทุกๆครั้งเมื่อเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วก็ป้อนอีกครั้งในช่อง Confirm Password แล้วก็คลิกโอเค เพียงเท่านี้หลังจากนี้ต่อไปเมื่อคุณบูตเครื่องขึ้นมา มันก็จะเปิดเข้าสู่หน้าเดสก์ท็อปทันทีโดยไม่มีหน้า Log On อีกต่อไป